สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำตัว Vitamin Water นะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ วิตอะเดย์ นะคะ มาจากญี่ปุ่น มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ตัวนี้ที่จะนำมารีวิวนี่เป็นตัววิตามินซีนะคะ เป็นวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ตรงฉลากของเขานะคะ ก็จะบอกสรรพคุณว่าวิตามินซีนี่ช่วยในด้านอะไรบ้างนะคะ ก็คือช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่างๆของวิตามินซีนะคะ ตัวนี้เป็นนำเข้าจากอังกฤษนะคะ ยู เค ปริมาตรสุทธิก็ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรค่ะ มีอย.เรียบร้อย ผลิตโดยบริษัท General Beverage จำกัดนะคะ นี่ค่ะ วิตอะเดย์ นะคะ จะเป็นกลิ่นฮันนี่เลมอน รสชาติจะมีความหวานนิดๆ แล้วก็มีความหอมนะคะ น่าจะเป็นกลิ่นหอมจากฮันนี่เลมอน ก็คือน้ำผึ้งมะนาวนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ตัว Vitamin Water ของ อ่า ยี่ห้อ วิตอะเดย์ นี้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ก็คือมีวิตามินซีกับวิตามิน บี นะคะ ตัวนี้เป็นวิตามิน บี กินหลังจากออกกำลังกายแล้วจะช่วยให้สดชื่นดีมากค่ะ ตัวนี้ถือว่าดีเลย ดีกว่ากินน้ำเปล่านะคะ มีประโยชน์ด้วย แล้วก็ดีต่อร่างกายด้วยนะคะ อย่างน้อยก็ดีกว่ากินน้ำอัดลมหรือว่าน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ